สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผม พามาตามโค้งสุดท้ายครับของปูเจ็ดสองครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ปูจะฟันให้ ครับให้เน้นๆด้วยครับผมจะเน้นตัวใดจะย้ำตัวใดอย่าพลาดครับคลิปนี้ครับ ไปฟังไปเบิ่งน้ำกันครับ
เม็ดเดียวคือเม็ดเดียว
ครับอืมคือฟันหรือมันบ่ปู
อันนี้เอออันนี้ชุดเต็มนี่
ครับผม อ่าชุดเต็ม
บางทีมันออกชุดเต็มเลยนะ
ครับผม
ทำมักนะ
อ่า
ไปบางที
ครับ
มัน ชุดเต็มมันนะ
ชุดเต็มเนาะปูเนาะครับ กับชุดสูตร สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม เจ็ดอ่าสูตรหนึ่งเจ็ดกับแปดสูตรสองศูนย์กับห้าสูตรหก สูตรสามหกกับเจ็ด
นั่น
แล้วปูแล้วก็เลขเลขที่ว่าต้อง วันนี้ปู
ว่า
เลขอ่าสูตรที่ที่เน้นสองตัวแปดกับเจ็ดเป็นมั้ครับ
แมนนี่
ครับผม
สี่กับแปดเนี่ยมันมันจะมาอยู่ตลอด
ครับ อืม
สองตัวนี้ติดบนติดล่าง
ครับ
ถ้าว่ามีสองตัวนี้บ่ได้กิน
อ่า
บ่บนกลางนะ
บอบนกลาง
แมน
ครับวันนี้อาจจะมาคู่กัน
ทั้งบนทั้งล่างแมนทั้งบนทั้งล่าง
แมันบ่ปู
แมนเป็นไปได้
อืมครับผม
นี่คือเนี่ยเนี่ยนี่ ถ้าผู้อันซี่คู่นี่
ครับ
จะเป็นเงิน
ครับ
อืม
อืม
นี่มาครับ
แมนซี่คู่นี่ตาเน้นล่างไว้
ครับ
ซี่คู่นี่
อืม
เน้นล่าง
เน้นล่างสี่คู่นี่
แมน
เน้นๆในเล่นมาปู
มักตัวนี้เด้ครับตัวนี้
ครับ อืม
<laughs> ผมกับสีแดง
มักตัวใดกับปู
นี่ เจ็ดแปด
ตัวนี้เจ็ดแปด
แมน คือตัวเก่าเฮาที่เฮาห่วงวันเฮาเล่นมาหาเก่ามาเนี่ย
ครับ ครับผม
สว่างมันสิมาตัวนี้อืมมาหันบ่ถูกเมื่อมันก็เลยลดตัวนึงมันสิมา
ครับ
หมดกว่านี่นะ
ครับ
อืมตอนนี้เนี่ยคือเอาตัวนี้มาใส่ใส่นี่นะน่าจะมีสิเห็นนะ
อืม ครับ อืม
เพราะเจ็ดแปดกับเจ็ด เจ็ดหรือเจ็ดหกจะลดมาถ้าเจ็ดแปดมีแค่นี้แหละนี่
ครับ ครับ
หกเจ็ดแปดนี่
สามตัวเดี๋ยวปู
นะ
สามตัววันนี้ฟันตัวใดครับ
สามตัวดิสามตัว ใช่แล้ว ถ้าท่านก็จับได้เอานี่
ครับ อื
อื
ม
ม
นี่ครับ
เด็กงาม
ครับ
เจ็ดหกศูนย์แปดหกศูนย์โอ้
ครับ
ละคือ
ชุดนี้
คูณไว้เลย
ครับ
อืม
ชุดนี้คือคัดให้เน้นให้โค้งสุดท้ายแล้วนะปูเนาะ
แมน
ครับ เจ็ดหกศูนย์ ครับ โอ้
หกศูนย์แดง
หกศูนย์แดงครับเจ็ดหกศูนย์แปดหกศูนย์
ใช่ ก็ พิจารณาเบิ่งเอา
ครับ
อืม
ล่างหกแปดเจ็ดแปด โอ้ครับผม
อันนี้
ตัวเด็ด
ตัวเด็ดปูปูนี่
แม่นเดี๋ยวตัวตัวเดียวนี่
ครับผม
แดงๆนะ
โอ้
โอ้ครับผม
บนแม่นบ่ค่ะ
บ่รู้ว่าบนหรือล่างแต่เฮาเฮามักบน
อ่า คือตัดให้
ค่ะ
อืมเออให้คู่เดียวนี่ว่าคู่เดียวแม่น
คู่เดียว กับ
ตัวเดียวเลยเนาะ
โอ
แม่น
้
ค่ะ มั่นใจเลยแม่นบ่ปู่
โค้งสุดท้ายแล้วครับผม
ลองลองเบิ่งกันนะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
อย่าว่ามั่นใจครับผม
อืม
เมื่อตามสูตรมันนะ
อืมตามสูตร
ครับ
ค่ะ
ตามสูตร
อ่า
อันนี้เนี่ยคือ
ให้
ถ้าพูดนั่นก็มักมักศูนย์ตามนั้นแหละก็ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ไม่เท่านี้นะ
กับ อืม
อืม
ตัวเดียวเน้นๆเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับแคปมาเลยครับท่านผู้ชมครับ ปูเจ็ดสองครับ ฟันธงให้แล้วครับตัวเดียวเท่านั้นครับ
ถ้าผู้ว่าวิ่งก็ไปวิ่งเอาผู้ผู้มักจับกับจับเอานั่นสูตรมันหนึ่งสองสามเนี่ยเต็มเต็ม
อ่า ครับ อ่า นี่ครับ สามตัวถ้าว่าชอบที่ปูจัดให้ที่ปูคัดให้เน้นๆแล้ว ในหนีมาแน่นอนครับ
ก็ออกจากนี้แล้วนี่
ครับปูเก่าออกจากชุดนี้ครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม
แม่นแม่นบ่ได้
อืม
ตารางมันมีแต่เจ็ดเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหกเด้อนี่ตารางสุดเต็มมันมีอยู่
ครับ ครับ
อืม
อืม
เต็มรางสี่คู่ล่ะเด่นสี่คู่เต็มราง
ครับ อืม แปดห้าห้าแปดมีโอกาสมากป่ะครับปู
เป็นเป็นไปได้แต่มากก็คือ
ครับ แปดหก
เอาห้าแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดห้าไปสินะ
ครับ
ต้องมีศูนย์
ศูนย์แปดห้า
แมน
อืม
เออคือเขาเขาอันนี้สองตัวเขาเน้นแล้วเนี่ยเออ
อืม ครับ
แต่หามาคืออันนี้คือเป็น แปดห้าศูนย์ไปคือศูนย์ห้าศูนย์แปด
ครับ อืม
ศูนย์แปดห้าไปไปไปได้ละ
ครับ อืม
แต่ว่าผมมัก
อืม
นี่ครับ
นี่ครับ
หกแปด
มันเป็นได้เออหกแปดนี่เออ
โอ้ คอนคอนฟ้าชอบหกแปดได้ครับท่านผู้ชม
หกแปดกันนี่เด้เออถามาเนี่ยคือถามาบนคือตัวนี้เลยเต็มเลยดิเออ
อ่า ครับ
ค่ะ
อืม
คืออาจมันจะมาหกศูนย์แปดหรือเรื่องใดนะซับดีก็ได้นะซับเอานะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ถ้าเขามักศูนย์เขาก็ต้องเอาตัวนี้ไว้มัน
ครับ
ถ้าแน่ๆคือจุดนี้มันไม่ค่อยหลุดเด้หกแปดเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยหลุดเนี่ย
อ่า
อืมคือเป็น
ตามสูตรที่ผ่านมาเนาะหลายงวดเนาะปูเนาะ
แมนแมนแมนจุดนี้
คือตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ
แมนมัน
เด่นหลักแปดไว้
แมนกับแปด
ครับ ถ้าวิ่งเนี่ยปูวิ่งตัวไหนครับถ้าวิ่งเนี่ย
วิ่งแปดกับเจ็ด
วิ่งแปดกับเจ็ด
แมนคือจุดเก่าเขาเนี่ยมันเก่าเข้ามา
ครับ อื ม
ก็จุดเก่าเลยนะ
ครับ
จุดเดิมนะ
เป็นบนเนาะค่ะ
เจ็ดกับแปดต้าน มักหกเจ็ดกับแปดมีแมน
เจ็ดกับแปด อ่า
มันก็มีแค่นี้เลขสามตัว
ครับ
จับใส่กันว่าเออ
อ่า มักปูมักเจ็ดกับแปดแต่ว่า
วิ่งหก
บ้านเลขมักหกปลายอันวิ่งนี่เจ็ดกับแปด
อ่า
ตาหันมักมักส่วนตัวคือหก
มักส่วนโตคือหกแต่ในวิ่ง
อืมคือถ้าเออถ้าจับใส่กันก็ได้นี่อันหกแปดเจ็ดแปดแล้วก็หกเจ็ดนี่
อ่า อ่า
มีแค่สามตัวเดียวเลย
ครับผม
ถ้าหมุนไปอาจเป็นเงิน
ครับ
เลขตัวนี้เด้หกเจ็ดแปดนี่ถ้าหมุนนั่นหกประตูเป็นเงิน
อืม ครับปู ครับผม
อืม
อืม
นี่แค่นี้ละเลขนะ
ปู งวดนี้งวดนี้ปูซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนครับงวดนี้ครับ
หกศูนย์ หกศูนย์กับแปดหกก็มี
ปูหกศูนย์ ครับ
แปดหกหก
อืม
หกศูนย์แปดหก
แมนมี
โอ
มีแค่นี้ละก็
้ ครับ
ศูนย์นี่ห้าศูนย์ก็มีแค่นี้นี่ห้าห้าเสียวใช้ศูนย์นี่ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์นะ
ครับ ครับ
โอ้ค่ะ
อืม
ก็มักศูนย์นะหกก็มัก
และสามตัวลอตเตอรี่ได้ตัวใดปูงวดนี้
ลอตเตอรี่ที่มันมันไปหลายหนาเด้
ครับ
<laughs> มันมันหาว่าได้นะตั้ง
อ่า ครับ
ตั้ง
ค่ะ
สร้างพระเจ้านั้นสิบใบนั้นเอียงล่ะอันทางเดินที่เขาว่านี่นี่นี่เจ็ดเจ็ดแปดหกนี่
ครับ ครับปู
บ่บ่ได้จ้อย
ค่ะ
ได้ใบเดียว
สร้างเจ็ดแปดหกบ่ได้
แม่น
โอ้ครับ
ว่า สามมาเบิ่งนี่ล่ะตัวนี้มันบ่ได้
อืม ครับ
ประมาณมาละ
รหัสมาพอดีครับ
<laughs> มา มานำกันไม่ได้
ค่ะ
มีแค่นี้ล่ะ
ครับโค้งสุดท้ายปูกับฟันเห็นนะครับผม
เออนี่ตัวเดียวคือตัวนี้ละเออ
อ่า ตัวเดียวเน้นๆครับ
ถูกก็ถูกว่าถูกก็
ครับ
เอาไม้ทันจ้ะ
อ่า
มันไม่ก็มี <laughs>
ค่ะ
หกศูนย์นี่นักบนมาปู
ก็คิดว่านักบ่นกันล่างไว้จักหน่อยอืม
กันล่างไว้
แมน
โอ้ครับ อืมส่วนล่างหกแปด
เพราะเลขเลข เลขมันเป็นเลข
หกแปดกับเจ็ดแปดนี่ปูนักตัวใด
ที่แรกก็หกแปดแต่เขาเบิ่งตามสูตรมันสิเป็นเจ็ดแปดหนักกว่า
เป็นเจ็ดแปด
แมนคือตามตรงมันคือเจ็ดแปดเด้เออ
อื ม ครับ
ที่แรกเขาเขาลงไปมันบ่ถ้ามาไล่เบิ่งตามนั่นมันน่ะคือคือจุดนี้นี่
ครับ
เออจุดที่ผ่านๆมามันจะเป็นตัวนั้นเลยเด้นี่
ครับ
ตัวมันนี่เก้าสองบ่ลางเด้นี่เก้าสองแล้วบักสามศูนย์ก็ นี่ สามศูนย์อืม
ครับ
อืมมันมันไปรู้ที่จุดนี่มันก็หาเก้าเห็นบ่
ครับ
มันบ่ตรงมือมันก็มาหาเจ็ดนี่มันก็ถือหลักอยู่
ค่ะ
อืม
มันนี่ก็
ค่ะ
ตัวตรงมันคือเจ็ดแปด
ครับ
แม่น
อืม
อาจจะเป็นเจ็ดแปดนี่ละเออล่างอ่ะนะเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ครับ
ถ้ารถมากถ้าเดินสายเก่าคือเป็นเจ็ดหก
ครับ
อืม
ถ้าเป็นเป่าได้ก็คือเจ็ดเจ็ด
อืม
แมนคือนี่เจ็ดไว้เลยล่างอ่ะ
ค่ะ อืม
อืม ขาดตัวเดียวคือเจ็ดหกนี่ตัวเดียว
ครับ
เจ็ดหก
อืม
คือเน้นเน้นเน้นไว้เลยเออสามคู่นี่สามคู่สี่คู่นี่อย่างนี้แหละ
ถ้าว่าเจ็ดหกศูนย์แปดหกศูนย์อาจจะเป็นศูนย์แปดห้า
ก็
ศูนย์ห้าแปดก็เป็นได้มาปู
แล้วแต่เจ็บเข้าประตูของ
โอ้ครับ
<laughs> ตัวไปตัวมันมันเป็นได้มันเป็นได้ในในส่วนนี้เออในส่วนนี้เป็นได้
ครับ อืม ครับผม
อืมถ้าให้ให้แปดนั่นเอาไปแกมแกมไว้นะแปดแปดกับศูนย์นี่ให้แกมไว้
ครับ อ
ค่ะ
เลย
ืม
เอา
อืม
ปูกับมักหกศูนย์เนาะค่ะเนาะ
งาน
ค่ะ
เพราะมันมันง่ายมันบ่เข้าหมู่
บ่าวเฒ่ากับมักแปดห้าควนฟ้ากับมักหกแปด
อืม อืม
อ่าครับ
โอ้
ศูนย์ศูนย์แปดหกได้เด้
มีสิทธิ์มาได้ครับท่านผู้ชมครับ
ศูนย์แปดหกศูนย์แปดหาได้เด้
เลขในล็อกปูนี่เข้ามาสามตัวตลอดครับ งวดที่ผ่านมานี่กะหาเก้าเจ็ดในสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนี่ก็มาสามตัวตรงครับถ้าจับถ้าบ่ชอบที่ปูจับให้ครับท่านผู้ชมครับ
ศูนย์ละตัวเออจับไปแล้ว
นี่ครับสูตรละโตมาแน่นอนครับแต่ว่าปูว่าตามสูตรเลขหลักตัวนี้จะบ่พลาด ครับแปดกับเจ็ดนี่ครับผม
พยายามเน้นไว้สองตัวนี่
อ่า สองตัวนี่ครับตามสูตรปู
บนล่างที่มีเห็น
อ่าครับผม ครับ โอ้โค้งสุดท้ายปูกะฟันให้เน้นๆคัดให้เน้นๆเลยด้วยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับทุนหน่อยจัดเลยครับตัวเน้นปูครับ
เด็กตัวเดียว
อ่าตัวเดียว หกศูนย์ครับสามตัวเจ็ดหกศูนย์แปดหกศูนย์ก็ถือว่าตัวเลขบ่หลายตัวเนาะปูเนาะ
งาน
ครับล่างหกแปดเจ็ดแปดปูวา เด่นเสมอกันเด้อครับเด่นเสมอกันหกศูนย์นี่ติดบนติดล่างไว้น้ำครับ เอาครับท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบกระจัด ถ้าคัดกระพานครับผม ครับก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วครับ ปูตัดให้เหลือหน่อยชุดคัดให้เน้นๆหน่อยโต ครับ ตามนี้ด้วยครับท่านผู้ชมครับสองโตหกศูนย์ครับโตเดียวเท่านั้นครับปูวาติดบนติดล่างไว้น้ำเด้อครับสามโตเจ็ดหกศูนย์แปดหกศูนย์ครับ ล่าง ครับหกแปดเจ็ดแปด สองคูเท่านั้นเน้นๆหรือจะชอบนี่สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามจับเอาครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ครับช่อง YouTube บ่าวเฒ่านำโชคครับช่อง YouTube บ่าวเฒ่า Channel ครับ ขอทุกท่านครับถูกหวยรวยเงินสุขคนเด้อครับผม บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ